นายกรัฐมนตรีมอบหมายให้ตัวแทนเข้ารับทราบข้อกล่าวหาในคดีโครงการรับจำนำข้าวนะคะ ขณะที่กลุ่มกวปก็ยังคงชุมนุมปิดล้อมสำนักงานปปช ประกาศว่าหากไม่ชี้แจงการทำงานให้ชัดเจน ก็จะปิดประตูถาวรจนกว่าจะมีคณะกรรมการชุดใหม่ค่ะ กลุ่มสื่อวิทยุประชาชนเพื่อประชาธิปไตยหรือกวป ปักหลักชุมนุมปิดทางเข้าออกสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช สนามบินน้ำ เรียกร้องให้กรรมการปปช โดยเฉพาะนายวิชามหาคุณ ชี้แจงการทำหน้าที่กรณีการพิจารณาคดีจำนำข้าวของรัฐบาล นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่เร่งรีบต่างจากคดีประกันราคาข้าวของรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่ไม่มีความคืบหน้า ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของตำรวจทหาร ขณะที่เจ้าหน้าที่ปปชส่วนใหญ่ไม่ได้เดินทางมาทำงานขณะเดียวกันนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยเข้ายื่นหนังสือทวงถามความคืบหน้าคดีโครงการประกันราคาข้าวของรัฐบาลนายอภิสิทธิ์หลังจากไปติดตามเอกสารจากหน่วยงานราชการต่างๆ เช่นกระทรวงพาณิชย์ องค์การคลังสินค้า องค์การตลาดเพื่อเกษตรกร ซึ่งปปช.อ้างว่ายังไม่ได้รับเอกสารจากหน่วยงานดังกล่าว ซึ่งพรรคเพื่อไทยจะไปติดตามเอกสารเหล่านั้นมามอบให้กับปปช.ด้านนายวิทยาอาคมพิทักษ์รองเลขาธิการปปช.กล่าวถึงการเข้ารับทราบข้อกล่าวหาในโครงการจำนำข้าวของนายกรัฐมนตรีว่าจะยังคงใช้สถานที่สำนักงานสนามบินน้ำหากนายกรัฐมนตรีมอบหมายตัวแทนมาชี้แจงประชาชนขออภัยค่ะ หากนายกรัฐมนตรีมอบหมายตัวแทนมาชี้แจงปปช.ก็จะจัดส่งหนังสือแจ้งข้อกล่าวหาทางไปรษณีย์ถึงนายกรัฐมนตรีให้เข้าแก้ข้อกล่าวหาภายใน สิบห้า วันหลังรับหนังสือหรือชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษร